สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายรักโรแมนติกโรมานซ์เรื่อง หัวใจต้องมนตรากันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 34 ค่ะ จะสนุกสนานครื้นเครงอลเวงกันมากแค่ไหน เชิญไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่เครื่องบินลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ กันสังเกตเห็นว่ามินตรามีอาการวิตกกังวลอยู่แทบจะตลอดเวลา เขาจับมือเธอและยิ้มให้เธออย่างอบอุ่นเพื่อเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเองก็ยิ้มตอบเขากลับไปเช่นกัน กันจับมือเธอไว้ตลอดเวลา หลังจากที่รับกระเป๋าสัมภาระกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็เดินออกไปขึ้นรถของที่บ้าน ซึ่งมาจอดคอยรับพวกเขาอยู่ก่อนแล้ว โดยที่มินตราไม่มีโอกาสรู้เลยว่า มีคนเห็นการกระทำของเธอตลอดเวลา กวินเองยอมรับว่าเขาเจ็บปวด ที่เห็นผู้หญิงที่เขารักกับไอ้หนุ่มคนนั้นจับมือถือแขนกันอย่างสนิทสนม มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มินตราเกือบที่จะหกล้ม แต่ก็มีอ้อมกอดของไอ้หนุ่มหน้าอ่อนคนนั้นรับร่างของเธอไว้ได้ทัน ผมรักคุณนะฟ้า แต่ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ กวินพึมพำพร้อมกับมองสองหนุ่มสาวอย่างไม่ให้คลาดสายตา เขาอยากที่จะเข้าไปกอดและจูบเธอให้สมกับความคิดถึงที่เขามี แต่ก็ไม่สามารถทำตามที่หัวใจต้องการได้ กวินขับรถตามไปห่างๆเพื่อไม่ให้พวกเขารู้ตัว แต่กันรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเขาตามมาตั้งแต่อยู่ที่สนามบินแล้ว คงจะมีแต่หญิงสาวข้างตัวเท่านั้นที่ไม่รู้ว่ากวินเฝ้าติดตามดูเธอ การกระทำแบบนี้ยิ่งทำให้กันมั่นใจว่ากวินเองก็รักและเป็นห่วงหญิงสาวไม่น้อย บางทีทั้งคู่อาจจะต้องการกามเทพแบบเขานำทางให้ซะละมั้ง มิเสียแรงที่เขาตามเธอมาถึงที่นี่ เมื่อมาถึงบ้านจิรการกุล มินตากับกันต่างก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนและทำธุระส่วนตัว หญิงสาวโทรศัพท์ไปบอกเมธาวีว่าเธอได้เดินทางกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว โดยมีการตามกลับมาเที่ยวที่นี่ด้วย อีกทั้งยังถามถึงเรื่องงานที่บริษัท แต่น้องสาวบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เธอจะดูแลงานต่อให้เอง ให้มินตราพาเพื่อนหนุ่มไปเที่ยวก่อนได้ แต่มินตรายืนยันว่าเธอพักผ่อนมามากเพียงพอแล้ว และเข้มแข็งพอที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ พร้อมทั้งบอกน้องสาวว่าไม่ต้องเป็นห่วง จากนั้นก็วางสาย กวินเฝ้ามองเธอจากทางหน้าต่างอยู่อย่างนั้นนานเท่าไรก็ไม่รู้ได้ ก่อนที่เขาจะขับรถกลับไป บางทีมันคงจะถึงเวลาที่เขาจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเสียที หวังว่ามันคงจะไม่สายเกินไป 2 วันต่อมา กันดำเนินการตามแผนที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆ เขาก็แค่เพียงแสดงตัวให้กวินเห็นในฐานะแฟนของมินตรา แล้วก็ขอเธอแต่งงาน โดยยินดีที่จะรับผิดชอบลูกในท้องของเธอ อย่างไม่รังเกียจว่าจะเป็นลูกของผู้ชายอื่น และจะต้องทำทุกวิถีทาง ให้กวินรู้สึกทนไม่ได้และแสดงอาการหึงหวงออกมา จนถึงขั้นตัดสินใจขอมินตราแต่งงาน ถ้ากวินรักมินตราจริง เขาคงทนไม่ได้หรอกที่จะให้ผู้ชายอื่นมารับผิดชอบภรรยาและลูกของเขา สุดท้ายเขาก็จะต้องตกลงแต่งงานกับมินตราตามแผนที่กันได้วางเอาไว้ กันขับรถมาส่งฟ้าที่บริษัท เธอหันไปกล่าวขอบคุณเขา กันบอกว่าเย็นนี้เขาจะมารับเธอไปกินอาหารมื้อเย็นด้วยกัน มินตราพยักหน้าแทนคำตอบ แต่ก่อนที่จะลงจากรถไปนั้น กันได้จูบแก้มของเธออย่างฉาบฉวย ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เย็นนี้เจอกัน หญิงสาวยิ้มให้เขาและเดินลงจากรถเพื่อเข้าไปในตัวอาคารของบริษัท กวินพยายามข่มอารมณ์โกรธของตัวเองที่เห็นชายหนุ่มบังอาจจูบแก้มของมินตรา ในขณะที่กันเองก็รู้ว่ากวินเฝ้ามองพฤติกรรมของเขาอยู่ เขาจึงจงใจแกล้งทำลงไปเช่นนั้น เพื่อให้กวินโกรธและเข้าใจผิด กันเหลือบสายตาไปมองกระจกหน้ารถ เขาพบว่ากวินเองก็มองมาที่เขาอย่างจะกินเลือดกินเนื้อเช่นกัน แต่กันไม่สนใจ เขาขับรถออกไปอย่างใจเย็น พร้อมทั้งหัวเราะกับท่าทางของกวิน สมน้ำหน้า เขาคงจะรักมินตรามาก ถึงได้หึงเธอมากขนาดนี้ และถ้ากวินยังไม่ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเธออีกแล้วก็ เย็นนี้เขาจะได้เจอเหตุการณ์ที่จะทำให้เขาแทบจะต้องกระอักออกมาเป็นเลือดทีเดียว กับฉากสวีทของเขากับมินตรา เจอกันหน่อยละกัน ถ้าไม่โกรธจนเลือดขึ้นหน้าและเข้ามาโวยวาย เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของมินตราและลูกแล้วก็ นายก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เราจะได้รู้คำตอบกันสักทีว่านายมีความเป็นลูกผู้ชายมากน้อยแค่ไหน และดีพอที่จะทำหน้าที่ดูแลฟ้ากับลูกในท้องของเธอไหม เย็นนี้เราจะได้รู้กัน อย่าทำให้ผิดหวังก็แล้วกัน มินตรานั่งทำงานจนเพลิน เผลอแป๊บเดียวก็ได้เวลาที่นัดกับกันเอาไว้ ชายหนุ่มมารอเธออยู่ก่อนแล้ว เขาเชิญเธอไปรับประทานมื้อเย็น โดยการเปิดโอกาสให้หญิงสาวเป็นคนเลือกร้านอาหาร และบอกว่าอยากได้ร้านที่ค่อนข้างเงียบ มีความเป็นส่วนตัว มินตราตัดสินใจพาเขาไปร้านอาหารที่กวินเคยพาเธอไป เพราะชื่นชอบบรรยากาศที่นั่น ทั้งอาหารก็อร่อย เมื่อได้โต๊ะเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองก็นั่งกินอาหารกันไปคุยกันไป กันคอยเอาใจและบริการตักอาหารให้หญิงสาว ทำให้คนที่ได้พบเห็นพลอยยิ้มไปกับความน่ารักของเขา ที่เขาเอาใจใส่แฟนสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้าเป็นอย่างดี การที่การแสดงออกไปแบบนั้นทำให้ผู้หญิงหลายคนในร้านอดไม่ได้ที่จะอิจฉามินตรา คงจะมีแต่กวินเท่านั้นที่ไม่พอใจเมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาก็เกิดอาการหึงหวงจนเลือดขึ้นหน้า อยากจะเดินเข้าไปต่อยหน้าไอ้หมอนั่นสักหมัดสองหมัด เมื่อกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่กันจะพิสูจน์รักแท้ของกวินสักทีกันหันไปสั่งผลไม้รวมสำหรับหญิงสาวและกาแฟสำหรับตัวเอง ในระหว่างที่รอนั้นชายหนุ่มก็หยิบกล่องแหวนขึ้นมาและจับมือข้างหนึ่งของเธอไว้พร้อมกับวางกล่องแหวนนั้นไว้บนมือของเธอแต่งงานกับผมนะฟ้า ผมจะรับผิดชอบลูกในท้องของคุณเอง ขอเพียงคุณรับปากแต่งงานกับผม เราจะสร้างครอบครัวเล็กๆด้วยกัน มีคุณเป็นแม่และผมเป็นพ่อ เราจะมีลูกที่น่ารัก ผมไม่สนใจว่าเขาจะเป็นลูกของใคร ผมพร้อมที่จะรักและดูแลเขาร่วมกับคุณ เราจะสร้างครอบครัวของเราให้อบอุ่น จนคนอื่นที่พบเห็นต้องอิจฉาในความสุขของครอบครัวเรา รับปากแต่งงานกับผมนะครับ ในขณะที่มินตรากำลังงงกับการกระทำของกันอยู่นั้น กวินก็เดินเข้ามาที่โต๊ะของทั้งคู่ โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาตรงเข้าไปชกหน้าอีกฝ่ายอย่างแรง กันเสียหลักล้มลงไปกองกับพื้น หมัดนั้นเรียกเลือดบนใบหน้าของชายหนุ่มได้ในทันที มินตราตกใจรีบเข้าไปประคองกัน และถามด้วยความห่วงใย เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะกัน ภาพที่มินตราประคองกันนั้น มันบาดตาบาดใจกวินยิ่งนัก ผมไม่เป็นไรครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วง เธอช่วยประคองให้เขาลุกขึ้น ฟ้าครับ ผู้ชายคนนี้เป็นใครครับ แต่คนที่ตอบคำถามนี้กลับเป็นชายหนุ่มที่ชกหน้าเขานั่นเอง ผมเป็นสามีของผู้หญิงที่คุณขอแต่งงานด้วย ส่วนลูกในท้องของเธอก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของผม ลูกกับเมียของผม ผมรับผิดชอบเองได้ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาช่วยรับผิดชอบ คุณบอกว่าคุณรับผิดชอบเองได้ แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง ทำไมถึงปล่อยให้ฟ้าต้องระทมทุกข์กับเรื่องนี้แต่เพียงลำพัง พอผมขอเธอแต่งงาน คุณกลับมาขัดขวาง คุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ผมจะรับผิดชอบยังไง มันก็เป็นเรื่องของผมคุณไม่เกี่ยว จะไม่เกี่ยวได้ยังไง ถ้าเป็นเรื่องของฟ้า ผมต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้ว ผมจะรับผิดชอบเมียและลูกของผมด้วยการแต่งงานกับเธอ คุณหรือผู้ชายหน้าไหนก็มายุ่งกับเธอไม่ได้ทั้งนั้น กันยิ้มพอใจกับคำตอบของเขา ในขณะที่มินตรายังไม่หายงงกับคำพูดของกวิน ที่คุณจะแต่งงานกับฟ้า เพราะต้องการที่จะรับผิดชอบลูกในท้องของเธอเท่านั้นเองเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นคงไม่จำเป็น ไม่ใช่ มันมากกว่านั้น ความรับผิดชอบเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เขาเดินเข้าไปจับมือมินตราไว้ทั้งสองข้าง สิ่งที่สำคัญคือผมรักคุณ ฟ้า ผมรู้แล้วว่าชีวิตที่ไม่มีคุณมันย่ำแย่แค่ไหน ผมรู้ว่าที่ผ่านมาผมผิดต่อคุณ ผิดต่อลูก แต่ผมอยากที่จะขอโอกาสจากคุณอีกสักครั้ง อภัยให้กับความผิดที่ผ่านมาของผมสักครั้งได้ไหม ผมรักและอยากที่จะแต่งงานกับคุณจริงๆ รับปากแต่งงานกับผมนะครับ คุณพูดจริงเหรอคะวิน ที่คุณบอกว่ารักฉันและจะแต่งงานกับฉัน จริงสิครับ ผมคิดอย่างรอบคอบดีแล้ว ถ้าชีวิตของผมขาดคุณกับลูกไป ผมก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง แต่ว่านอกจากการแต่งงานกับฉันแล้ว คุณจะต้องรักและซื่อสัตย์ต่อฉันเพียงคนเดียว จะต้องละเลิกนิสัยเจ้าชู้เพลย์บอยที่คุณคุ้นเคยมาจนเกือบทั้งชีวิตของคุณด้วยนะคะ คุณทำได้เหรอคะ ฉันว่าคุณกลับไปคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะรับปากฉันดีกว่านะคะ ถ้าคิดจะรับปากแบบขอไปทีแล้วก็ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันดูแลตัวเองและลูกได้ คุณไม่ต้องห่วงว่าฉันจะทำลายลูกในท้อง ฉันรับปากคุณค่ะว่าฉันจะดูแลและทุ่มเทความรักทั้งหมดให้กับเขา เผื่อว่าคำตอบนี้จะทำให้คุณสบายใจขึ้น คุณจะให้ผมทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นฟ้า อะไรที่คุณกับลูกต้องการ ขอให้บอก ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณและลูก ผมให้สัญญาว่า ผมจะเลิกนิสัยเจ้าชู้โดยเด็ดขาด และจะรักและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียว ต่อไปนี้อะไรที่คุณกับลูกต้องการผมจะหามาให้ คุณให้อภัยผมสักครั้งนะครับ แต่มินตราใช้ความเงียบแทนคำตอบ ทำให้กวินรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก เขากลัวว่าเธอจะปฏิเสธคำขอแต่งงานของเขา ผมต้องทำยังไง คุณถึงจะยอมยกโทษให้ผม สิ่งที่คุณต้องทำคือเอ่ยปากขอโทษคนที่คุณไปต่อยเขา และทำให้เขาต้องเจ็บตัว อะไรนะ คุณจะให้ผมทำอะไรนะฟ้า ฉันบอกคุณไปอย่างชัดเจนแล้ว ไหนคุณบอกว่าจะทำทุกอย่างที่ฉันต้องการยังไงล่ะคะ พูดไปยังไม่ทันถึง5 นาทีเลย จะกลับคำพูดแล้วเหรอคะ แต่ถ้าเป็นการกระทำที่จะต้องฝืนใจคุณ ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ เพราะฉันอยากให้คุณทำด้วยความเต็มใจ ผมจะทำ ต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรที่คุณอยากได้ ผมยินดีและเต็มใจที่จะทำให้คุณเสมอ กวินปล่อยมือมินตราและหันไปหากันเพื่อกล่าวคำขอโทษ ผมขอโทษที่ทำให้คุณเจ็บตัว คุณจะชกหน้าผมคืนก็ได้นะ ไม่หรอกครับผมไม่ถือสา แต่หมัดของคุณหนักเป็นบ้า ทำเอาผมเห็นดาวเลย เขาพูดพร้อมยิ้มให้กับชายหนุ่มตรงหน้า ผมเข้าใจนะว่าคุณทำไปเพราะอารมณ์หึงหวง แท้ที่จริงแล้วคุณก็รักฟ้ามากนั่นเอง ถ้ามีใครมาทำแบบนี้กับแฟนของผม ผมก็คงทำแบบคุณเหมือนกัน ผมทำตามที่คุณบอกทุกอย่างแล้ว ทีนี้คุณตกลงแต่งงานกับผมได้หรือยัง คุณรับปากแต่งงานกับผมนะฟ้า ได้โปรดแต่งงานกับผม กวินพูดอ้อนวอนมินตราให้แต่งงานกับเขา ทั้งที่เขาไม่เคยพูดจาอ้อนวอนใครแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ตกลงค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ กวินดีใจมาก เขารีบถอดแหวนทองคำขาวที่มักจะสวมใส่ที่นิ้วก้อยของเขามาสวมให้หญิงสาวไว้ก่อน ขอบคุณมากสำหรับคำตอบตกลง และโอกาสที่คุณมอบให้ผม ผมสัญญาว่าผมจะรักและดูแลคุณกับลูกอย่างดี วันนี้คุณใส่แหวนวงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะไปเอาแหวนที่พ่อผมใช้ขอแต่งงานกับแม่มาให้คุณ ผมเอาไปไว้ในเซฟที่ธนาคาร แต่ถ้าคุณไม่ชอบเราจะไปเลือกแหวนใหม่ด้วยกัน เขาสวมแหวนวงนั้นให้กับเธอและยกมือข้างนั้นขึ้นมาสัมผัสกับริมฝีปากของตนเอง สายตาที่เขามองเธอมันบอกถึงความรักที่เขามีต่อเธออย่างมากมาย มินตรายิ้มอย่างเอียงอาย สุดท้ายเจ้าชายก็อยู่กับเจ้าหญิงอย่างมีความสุขตลอดไป กันพูดพร้อมกับปรบมือและลูกค้าคนอื่นๆต่างก็พากันปรบมือให้กับความสุขของสองหนุ่มสาวกวินหันไปบอกกับทุกคนในร้าน ขอบคุณครับ กินกันตามสบายเลยนะครับค่าอาหารของทุกคนในวันนี้ผมจะเป็นคนจ่ายเอง ถือเป็นการร่วมฉลองที่แฟนของผมเขายอมตกลงรับปากแต่งงานกับผม พูดจบเขาก็ดึงมินตราเข้ามากอดไว้แนบอก และพึมพำให้ได้ยินกันเพียงแค่สองคน ผมคิดถึงคุณมากเลยรู้ไหม ตั้งแต่ที่ผมพาคุณไปโรงพยาบาลวันนั้น ผมไม่เคยนอนหลับอย่างเป็นสุขเลยสักคืนแต่คืนนี้จะเป็นคืนแรกที่ผมจะหลับตานอนได้อย่างมีความสุข สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนการที่ผมวางไว้ แผนการอะไร กวินกับมินตราหันไปถามกันด้วยคำถามเดียวกัน ใจตรงกันซะด้วยถามคำถามเดียวกันเป๊ะ จากนั้นกันก็เล่าให้เขาและเธอรับรู้เกี่ยวกับแผนการที่เขาได้วางเอาไว้และปิดท้ายด้วยคำว่าเขาดีใจที่เห็นทั้งคู่ตกลงที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน กวินเอ่ยปากขอโทษกันอีกครั้งที่เขาทำอะไรรุนแรงลงไป เหตุเพราะมาจากความเข้าใจผิดนั่นเอง ไม่เป็นไรหรอกครับผมยอมเจ็บตัวนิดหน่อยเพื่อความสุขของฟ้าแผลแค่นี้ไกลหัวใจนะ จากนั้นกันก็แสดงความยินดีกับความสุขของสองหนุ่มสาว มินตราและกวินรู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่กันทำลงไป กันเล่าให้ฟังว่าเขารู้ตัวนานแล้วว่าถูกสะกดรอยและนั่นยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าแผนการของเขาจะต้องสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามที่เขาต้องการ กวินกล่าวขอบคุณชายหนุ่มอีกครั้ง กันขอตัวไปทำธุระและขอร้องให้กวินรับหน้าที่ดูแลมินตราต่อจากเขา กวินรับปากว่าจะดูแลหญิงสาวอย่างดีและจะเป็นคนไปส่งเธอที่บ้านเอง เมื่อกวินขับรถมาถึงบ้านจิราการกุลมินตราก็ชวนเขาเข้าบ้านซึ่งเขาก็ไม่ปฏิเสธ ในเวลานั้นเองปิยภัทรก็โทรเข้ามือถือของกวินและถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน พอกวินบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านของมินตรา ปิยภัทรบอกกวินว่าเขาและเมธาวีจะรีบไปที่นั่น หญิงสาวเร่งให้ปิยภัทรขับรถให้เร็วกว่านี้เพราะเธอใจร้อน เกรงว่าถ้าไปช้า พี่สาวของเธอกับกวินอาจจะทะเลาะกันจนตายกันไปข้างหนึ่งก็เป็นได้ แต่เมื่อทั้งสองคนไปถึงกลับพบว่ากวินนั่งโอบมินตราไว้ สีหน้าของหญิงสาวก็ดูสดใส จนเมธาวีอดที่จะแซวไม่ได้ กวินบอกกับทุกคนว่าเขากับมินตราตกลงกันแล้วว่าจะแต่งงานกันตอนนี้ก็เหลือแต่หาฤกษ์แต่งงานเท่านั้น ปิยภัทรหัวเราะและแสดงความยินดีกับเพื่อนรักและมินตรา เมธาวีก็เช่นกันเธอบอกสองหนุ่มสาวว่าเธอค่อนข้างมั่นใจว่าเรื่องจะต้องจบลงในรูปแบบนี้ มินตราเล่าให้ทั้งสองคนฟังว่าเรื่องนี้ต้องขอบคุณกันเป็นเพราะแผนการของเขา ทำให้กวินตาสว่างยอมรับผิดชอบตัวเธอและลูก ปิยภัทรไม่เข้าใจว่ากันคือใครและมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไง กวินจึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง ในเวลานั้นเองที่เมธาวีบ่นหิวและขอตัวเดินเข้าไปดูในตู้เย็นว่ามีอะไรให้กินบ้าง และนั่นเป็นโอกาสให้มินตราถามปิยภัทรถึงความรู้สึกที่เขามีต่อน้องสาวของเธอ ผมชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นไม่งั้นสัญญาแปลกๆฉบับนั้นจะไม่เกิดขึ้น ยิ่งได้ใกล้ชิดยิ่งรู้สึกผูกพัน คุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณไปอเมริกาครั้งล่าสุด เราเจอหน้ากันน้อยมาก ถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเดียวกันก็ตาม คุยกันได้ไม่กี่คำตะวันก็บอกว่าจะต้องรีบไปทำงาน กลางคืนก็ยังจะเอางานกลับมาทำที่บ้านอีก เพื่อนของผมเขาก็เลยกลุ้มใจที่น้องสาวของคุณไม่สนใจเขา เมื่อชวนผมกินเหล้าเมาทุกวัน แต่ถึงให้เมาขนาดไหนเขาก็ต้องกลับบ้าน มีอยู่คืนนึงเขาอยากรู้ว่าถ้าเขาไม่กลับบ้านตะวันจะรู้สึกยังไงก็เลยตัดสินใจที่จะนอนค้างบ้านผมแต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวต้องกลับไปอยู่ดี นายก็เหมือนกันกลุ้มใจเรื่องคุณฟ้าจนไม่เป็นอันทำงานทำการเอาแต่ดื่มเหล้าอย่างเดียวที่เรื่องแบบนี้ของตัวเองแล้วไม่ยอมแฉชอบมาแฉเรื่องของคนอื่น มินตราเล่าให้สองหนุ่มฟังว่าตอนเรียนอยู่ที่อเมริกามีคนมาสนใจและตามจีบน้องสาวของเธอมากมายแต่เมธาวีไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้และมีวิธีเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งจนกระทั่งมาพบปิยภัทร มันเป็นเรื่องแย่ๆใช่ไหมคะ พวกคุณอาจดูถูกเรา เพียงเพราะว่าพ่อต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงิน จนถึงขนาดยอมแลกทุกอย่างแม้แต่ลูกสาวของตัวเอง มินตราพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ พ่อของคุณเป็นคนดีแต่เพราะเขาไว้ใจคนข้างตัวมากจนเกินไป จึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผมถึงให้ความช่วยเหลือพ่อของคุณ อีกอย่างผมสนใจตะวัน สรุปก็คือผมรักน้องสาวของคุณคำตอบแบบนี้คุณพอใจไหม คุณไม่ต้องห่วงตะวันหรอกนะฟ้า ผมว่าเพื่อนของผมเขาไปไหนไม่รอดอยู่แล้วเอาแค่ตะวันมองผู้ชายอื่น ในพัดเขาก็ทนไม่ได้แล้วล่ะเขาแทบอยากที่จะเดินไปตันหน้าผู้ชายคนนั้น พ่อเคยบอกกับฉันว่าคุณพัดเป็นคนดี และเพราะเป็นคุณท่านถึงวางใจให้คุณเป็นคนดูแลตะวัน โดยการยอมรับข้อเสนอนั่น พ่อยังมั่นใจว่าตะวันจะทำให้คุณหลงรักเธอได้ไม่ยาก พ่อถึงยอมเซ็นสัญญาฉบับนั้นให้คุณ แต่สิ่งที่พ่อกลัวที่สุดคือ กลัวว่าคุณจะดูถูกตะวัน และมองเธอเป็นเพียงแค่ของเล่นชั่วครู่ชั่วยามแต่ฉันมั่นใจในตัวคุณ พ่อของคุณไม่พูดถึงผมบ้างเหรอฟ้า ผมเป็นลูกเขยคนโตของพ่อคุณใช่นะ เคยสิคะ พ่อบอกว่าคุณเป็นผู้ชายที่ดี แต่เป็นผู้ชายที่ดูยาก จับความรู้สึกของคุณก็ยาก และการที่จะเข้าถึงหัวใจของคุณนั้น เป็นสิ่งที่ยากที่สุด และฉันก็เห็นด้วยกับพ่อ แต่คุณก็ทำสำเร็จ กว่าจะสำเร็จ ฉันแทบหัวใจสลาย ผมขอโทษ ที่ผ่านมาผมอาจจะทำไม่ดีกับคุณ และพูดจาไม่ดี เหมือนดูถูกคุณกับครอบครัวของคุณ ผมรับรองได้ว่าที่ผมพูดกับคุณที่โรงพยาบาลในวันนั้น ผมไม่ได้หมายความตามนั้น แต่เป็นเพราะผมเครียดกับสิ่งที่เพิ่งจะได้รับรู้ รวมไปถึงการตัดสินใจของคุณ มันเลยทำให้ผมพูดจาดูถูกพวกคุณออกไปโดยไม่ทันได้คิด แต่ต่อไปนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก ผมให้สัญญาว่าผมจะรักและดูแลคุณกับลูกตลอดไป มินตรายิ้มให้กับคำมั่นสัญญาของแฟนหนุ่ม หลังจากวันนั้น กวินกับมินตราก็ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการจัดเตรียมงานแต่งงาน โดยมีเมธาวีและปิยพัฒน์คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน ราวกับว่าเป็นงานแต่งงานของพวกเขาซะเอง กวินจะคอยใส่ใจดูแลมินตราเป็นอย่างดี จนบางครั้งเมธาวีก็อดที่จะแซวไม่ได้ว่า หวานกันซะจนมดเดินกันให้เพ่นพ่านมากัดเธออีกต่างหาก ตะวันดีใจกับความรัก และก็ความสุขของพี่ฟ้าและคุณวินด้วยนะคะ เฮ้อ ความรักมันดีอย่างนี้นี่เอง คุณก็มีความสุขแบบนี้ได้เหมือนกันนะตะวัน ถ้าคุณจะลองหันไปพิจารณาชายหนุ่มข้างตัวคุณ กวินเอ่ยเชียร์เพื่อนรักของตัวเอง เขาเนี่ยนะ ไม่ไหวแล้วค่ะคุณวิน ทำไม ผมมันเป็นยังไง คุณบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นเป็นโดนดีแน่ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่กวนประสาทที่สุดในโลก พูดกันได้ไม่กี่คำ ก็ทำท่าจะทะเลาะกัน จนกวินต้องเป็นฝ่ายห้ามทัพโดยการบอกข่าวดีว่าคุณวิชยะจะมาร่วมงานแต่งงานในครั้งนี้ด้วย โดยปิยพัฒน์จะส่งเครื่องบินส่วนตัวไปรับ หมอเจฟก็จะเดินทางมาด้วย ข่าวนี้ทำให้ทั้งสองสาวตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่ ทำให้กวินและปิยพัฒน์มีความสุขตามไปด้วย ในขณะนั้นเองภูริโทรเข้ามือถือของปิยพัฒน์ กวินเลยขอพูดสายด้วย เขาบอกข่าวเรื่องการแต่งงานของเขา ภูริบอกว่าจะกลับมาร่วมงานด้วยอย่างแน่นอน อีกทั้งยังแสดงความยินดีกับเขาและมินตรา เมธาวีขอพูดสายกับเขาบ้าง เพื่อถามว่าเขาหายไปไหน ทำไมไม่บอกไม่กล่าว แถมยังนินทาชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างตัวให้ภูริฟัง พี่ชายของคุณแย่ยิ่งกว่า น้องชายหายไปทั้งคน แต่เขาไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเลย ภูริได้แต่หัวเราะมาตามสาย และบอกว่าเพราะเขาเป็นผู้ชาย พี่พัดก็เลยไม่ห่วง และเขาได้โทรบอกพี่ชายแล้วด้วยว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน เมธาวีคุยอยู่กับเขาอีกสักพัก ก็คืนโทรศัพท์ให้ปิยพัฒน์พร้อมทั้งบอกว่าภูริต้องการจะพูดด้วย ภูริบอกกับพี่ชายว่าเขาจะต้องกลับไปดูแลงานที่ฟาร์ม แล้วจะกลับมาอีกครั้งตอนงานแต่งงานของกวิน เขาย้อนถามอีกฝ่ายถึงเรื่องของเมธาวีว่าไปถึงไหนกันแล้วก็อย่างที่นายเห็นนั่นแหละเราทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างเมื่อก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นแบบนั้น พี่รักตะวันเขาแล้วรู้ตัวหรือเปล่าแต่ผมไม่แปลกใจหรอกนะ เพราะถ้าใครได้รู้จักกับตะวัน ก็คงอดที่จะหลงรักเธอไม่ได้ คงไม่รวมนายด้วยหรอกนะ อย่าบอกนะว่าหึงแม้กระทั่งผม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเธอ แต่เธอต่างหากที่ไม่ชอบผม ถึงแม้ตะวันจะไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแต่ผมรู้ว่าสำหรับเธอแล้ว ผมเป็นได้แค่เพื่อนของเธอเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่พัฒสบายใจได้ เขาพูดพร้อมกับหัวเราะ ปิยภัทรเองก็ทำหน้าเก้อกระดากที่น้องชายจับความรู้สึกของเขาได้เพราะเขาหึงหวงเมธาวีกับภูริจริงๆจนทำให้แสดงออกมาทั้งน้ำเสียงสีหน้าและท่าทางเขาได้แต่ยิ้มจากนั้นก็วางสายไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ